สวัสดีครับวราห์บ้านสวยครับ วันนี้พามาชมบ้านเดี่ยวหลังใหญ่สวยๆหลังนี้ครับ อยู่ที่หมู่บ้านเดอะเซ็นโทรรามอินทราครับ หลังนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 55.6 ตารางวาครับ พื้นที่ใช้สอย 180 ตารางวาครับ หลังนี้ใกล้แฟชั่นไอแลนด์ใกล้สถานีรถไฟฟ้าเพียง 1 กิโลเมตรครับ ใกล้กับปัญญามาร์เก็ตเพียง 300 เมตรครับ ทำเลดีทำเลทองมากครับ หลังนี้สวยๆเลยครับ ตกแต่งรีโนเวทใหม่ทั้งหลังครับ ของแถมเยอะๆ พร้อมเข้าอยู่ครับ โซฟารับแขกชั้นวางทีวี built-in สวยๆ แบบนี้เลยครับ เรามีผ้าม่านแถมให้ทั้งหลังเลยนะครับ มีแอร์แถมให้ โต๊ะรับประทานอาหาร 1 ชุด ห้องน้ำสุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ครัวสวยๆแบบนี้ built-in สวยๆแบบนี้ครับ ฮูดดูดควัน เตาแก๊สไฟฟ้า สวยๆซิงค์ล้างจาน ครบครันครับ หลังนี้พร้อมเข้าอยู่จริงๆครับ ปั๊มน้ำแทงน้ำมีไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ มีพื้นที่ซักล้างไว้ให้ด้วยนะครับ ต่อเติมด้านหลัง มีหลังคาเรียบร้อยครับ built-in สวยๆแบบนี้เลยครับ ใครสนใจนะครับ รีบจับจองได้เลยครับ หลังนี้ราคาดีมากๆ ฟรีโอนให้ สวยๆแบบนี้ สอบถามเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวผมปักราคาไว้ให้ด้านล่างครับ ชั้นบนก็จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ ห้องนอนกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ ดูพร้อมเข้าอยู่ครับ หลังนี้มีผ้าม่านแถมให้ทั้งหลังเลยครับ ห้องน้ำก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งสุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแล้วครับ สวยๆแบบนี้เลย ห้องนอน master พิเศษครับ ว้าว สวยๆแบบนี้เลยครับ มีแอร์แถมให้ มี built-in มีเตียงนอน สวยๆแบบนี้เลยครับ ใครมองหาอยู่ครับทำเลดีๆแบบนี้ครับ สนใจรีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ พิเศษให้ครับห้อง Walk-in Closet ครับ สวยๆแบบนี้ครับ ใครมีเครื่องประดับ มีกระเป๋าแบรนด์เนม โอ้โห ครบครันจริงๆครับ หลังนี้ ดู แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ใน master bedroom ด้วยครับ สะดวกสบายครับ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งห้องน้ำกว้างๆแบบนี้ครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อนัดชมบ้าน ติดต่อได้ทุกวันเลยนะครับ หลังนี้ออกไวแน่นอนครับ ราคาดีมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ